ทำไมต้องมาใกล้เราขนาดนั้นด้วย
เออทำไมต้องใกล้ขนาดนั้นด้วยนะ
หวั่นไหวไงถ้าพูดอย่างเงี้ยเวลาถามมาเรียกหวั่นไหว
ก็ เขาอยากดูรูปพี่อาหนึ่งวาดใกล้ๆ แล้วทำไมอาหนึ่งต้องวาดรูปเขาอีก ทีตอนเขาจ้างก็บ่นเขา
ก็วันนี้เราวาดรูปวิวมาทั้งวันแล้วอะ อีกอย่างแถวนี้มันก็ไม่มีหมามีแมวให้เราวาดซะหน่อย
โห เขามีค่าแค่หมาแมวเองเหรอ
เป็นจิมมี่ค่ะ
แล้วของตัวเสร็จหรือยัง
ไม่ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
จิมมี่
อืม
ถ้าเป็นจิมมี่ก็ต้องพ่นน้ำลายได้ดิ
เป็นไง พอจะส่งครูได้ไหมคะ
หยุด
ก็ได้นะ แต่ถ้าตัวไม่ได้จะต่อสายศิลปะ ก็ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยนี่ ไป
ใจร้ายมากนะ
อาหนึ่งรอเขาด้วย
ให้เก็บของแบบ